กันลูกชายฉัตรชัยสิงห์ใจเปล่งพานิชแปลงโฉมไปงานวันเกิดเพื่อนทำคนแซวแน่น ไอ จี มาอีกแล้วนะคะสำหรับ ลูกของดารานักแสดงทั้งสองท่านก็คือลูกชายของสินใจ ฉัตรชัยเปล่งพานิชนะคะแล้วก็สินใจเปล่งพานิชซึ่ง ใน อินสตาแกรม นะคะ แอดกันเปล่งพานิชนะคะของกันสิทธิโชคก็ได้โพสต์ภาพแปลงโฉมแต่งหญิงที่เจ้าตัว ทุ่มทุนแต่งหน้าทำผมสวยแบบจัดเต็มมากๆเรียกว่าเห็นแวบแรกจำกันแทบไม่ได้เลยทีเดียวพร้อมทั้งเขียนข้อความว่าเปลี่ยนลุค เปลี่ยนลุคไปงานวันเกิดเพื่อนมาสวยไหมคะ Yes I did drag นะคะ อันนี้ก็เป็น อินสตาแกรม นะคะ ที่คุณกันได้โพสต์ลงไป โดยมีคนในวงการบันเทิงนะคะก็เข้ามาแสดงความเห็นอาทิ เอมี่กลิ่นประทุมบอกว่า do make I love นะคะแล้วก็คุณแมทพิรณีก็คอมเมนต์ว่าสวยมาก และล่าสุดกาละแมก็มาคอมเมนต์เหมือนกันนะคะกาละแมพัชรศรี ว้ายเหมือน แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะคะส่วนคุณซีศิวัฒน์ก็บอกว่าสุดตรีนหนิงปณิตาโอแม่เจ้าหรือ โอ เอ็ม จี นั่นเองนะคะส่วนจ๋ายศดีก็บอกว่าดีมากและก็คอมเมนต์อื่นๆก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้เอามาลงนะคะ สำหรับคุณกันเปล่งพานิชนะคะซึ่งลุคล่าสุดนี้ทำเอาโซเชียลแตกตื่นกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคุณกันเปล่งพานิชนะคะ กันเปล่งพานิชเกิดเมื่อพศสองห้าสามหนึ่งนะคะปัจจุบันอายุสามสิบห้าปี บิดามารดาบิดามารดาก็คือสินใจเปล่งพานิชแล้วก็คุณฉัตรชัยเปล่งพานิช กันเปล่งพานิชก็เป็นลูกของสินใจเปล่งพานิชแล้วก็คุณฉัตรชัยเปล่งพานิชนะคะเกิดเมื่อพศสองห้าสามหนึ่งนะคะปู่ย่าตายายสำหรับปู่ย่าตายายก็คือคุณทวินเปล่งพานิชแสงมณีเปล่งพานิชและสุจินหงไทย สวัสดิ์หงไทยนะคะกันก็มีพี่น้องทั้งหมดนะคะ ก็จะมีคุณทิชากรเปล่งพานิชแล้วก็พี พีระดลเปล่งพานิชนั่นเองนะคะ พี่น้องทั้งหมดสามคน สำหรับคุณกันเปล่งพานิชนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานนะคะสำหรับนกฉัตรชัยเปล่งพานิช ซึ่งเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกจากการแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องระยะ และมีผลงานออกไปเรื่อยๆ แต่ผลงานที่ส่งให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักโดยทั่วก็คือเรื่อง ตีใหญ่นั่นเองนะคะสำหรับคุณพ่อของคุณกันนะคะ ต่อมา นกฉัตรชัยก็ได้พบรักกับคุณแม่อย่างนกสินใจ โดยทั้งคู่ได้ร่วมงานกันก่อนที่จะรักกัน โดยได้แต่งงานกันในที่สุด ซึ่งทั้งคู่ ได้พบกันในภาพยนตร์เรื่องสายสวาทยังไม่สิ้น นกฉัตรชัยและนกสินใจก็มีทายาทด้วยกันสามคนนะคะ ก็คือน้องกันสิทธิโชค เปล่งพานิช แล้วก็บอมทิชากรเปล่งพานิช และก็ ดอมธีรดลเปล่งพานิชนั่นเองนะคะ มีลูกด้วยกันสามคนรวมรวมทั้งคุณกันสิทธิโชคนะคะ ซึ่งล่าสุด ทางด้านคุณกันสิทธิโชคลูกชายลูกชายนะคะของนกสินใจ นกฉัตรชัยนะคะ ที่ว่าเป็นข่าวฮือฮาก็คือการแต่งหน้าแปลงโฉมไปงานวันเกิดเพื่อนอย่างคุณหนิงปณิตานะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวบันเทิงที่นำมาให้เพื่อนๆได้ อัปเดตนะคะ เกี่ยวกับคนในวงการบันเทิงกันนะคะ ล่าสุดฮือฮากันหนักนะคะสำหรับกัน ลูกชายของฉัตรชัยสินใจเปล่งพานิชซึ่ง กันก็ได้แปลงโฉมสวยสะบัดเพื่อนดาราแห่ร้องโอแม่เจ้า ทำเอาโซเชียลถึงกับแตกตื่นเมื่อกันสิทธิโชคเปล่งพานิชลูกชายของสองนักแสดงรุ่นใหญ่ นกสินใจ และนกฉัตรชัยเปล่งพานิชสะบัดผู้กันแปลงโฉมโฉมนะคะ จัดเต็มวิทนีย์ฮิวสตันเพื่อไปร่วมงานวันเกิดเพื่อนในทีมแดร็กควีนยุค เก้าสิบ โดยเจ้าตัวได้โพสต์เซตภาพสุดแซ่บผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุแคปชั่นว่า เปลี่ยนลุคไปงานวันเกิดเพื่อนมาสวยไหมคะ Yes I did drag and I love it Hashtag Whitney Houston Hashtag Hashtag Respect Hashtag Tribute Hashtag Drag Hashtag Drag Queen Hashtag Drag Makeup Hashtag Drag Queen Makeup นะคะ อันนี้ก็เป็นการแต่งแบบสวยมากเลยนะคะสำหรับคุณกันสิทธิโชคเปล่งพานิช ซึ่งทำเอางานนี้ทั้งเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิ เพลงเพราะเพลงลอยมาเลยวิสนี่ ดีมาก สวยมาก โอแม่เจ้า เอ็ม จี you are so hot back โอแม่เจ้าดีมาก เหมือนแม่ตอนเล่นล่า ฮ่าฮ่าฮ่า สิบ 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 ไม่หักเลย สวยมากสวยที่สุด สวยแบบไม่มีอะไรจะเทียบ แล้วก็คอมเมนต์อื่นๆนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคอมเมนต์ที่เพื่อนพ้องของกันนะคะ สิทธิโชค เปล่งพานิช ลูกชายของคุณสินจัย เปล่งพานิช แล้วก็นกฉัตรชัย เปล่งพานิชนะคะ ที่ออกมาแต่งแบบสวยแบบสะบัดกันเลยนะคะ เพื่อนๆดาราทั้งหลายก็ได้แห่ร้องกันเลย แห่คอมเมนต์กันนะคะ บางคนก็บอกว่าสวยเหมือนแม่เจ้า อันนี้ก็ชอบใครชอบ ใครชอบอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะ ไม่ว่ากัน สำหรับ วี วี่ News ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้คุณกัน สิทธิโชค เปล่งพานิช มีความสุขในการดำเนินชีวิตแต่ละวันนะคะ แต่ว่าดูดีๆ ดูให้ชัดๆ ก็หน้าตาเหมือนคุณสินใจมากเลยนะคะ ยิ่งแต่งหน้ายิ่งเหมือนค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ได้เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์นะคะ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ